สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์เคียงนะครับ จะมาพาทุกๆคนนะครับ ตามรอยประวัติศาสตร์ของวัดป่ามะม่วงนะครับตำบลไกรในอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย ลองมาดูซิว่าวัดของหลวงพ่อมาหลวงพ่อฝ้ายนะครับ ที่หลายๆ คนรู้จักนะครับทำไมจึงได้ชื่อว่าวัดป่ามะม่วงนะครับ เดี๋ยวเชิญทุกๆคนนะครับ ตามอาจารย์เคียงไปถึงต้นตอของที่มาของคำว่าวัดป่ามะม่วงได้เลยครับผม ครับผมพออาจารย์เคียงมายืนอยู่ตรงนี้หลายๆคนอ่ะแอบเดาล่วงหน้าไปแล้วอ๋อรู้แล้วทำไมจึงเรียกว่าวัดป่ามะม่วงใช่เลยครับ ที่เรียกว่าวัดป่ามะม่วงเพราะบริเวณหน้าวัดเนี่ยมีต้นมะม่วงนะครับ ต้นใหญ่ๆหลายๆคนโอบเนี่ยมากกว่าสามสิบต้น แล้วสุดยอดของมะม่วงที่ต้นใหญ่ๆนั่นก็คือต้นมะม่วงกะล่อน ที่นี้คำตอบของวัดป่ามะม่วงนะครับ ไม่ได้มายุดอยู่ตรงต้นมะม่วงที่อยู่ด้านหลังของอาจารย์เคียงเท่านั้น เพราะถ้าย้อนหลังไปเมื่อประมาณแปดสิบปีที่แล้วนะครับ วัดป่ามะม่วงอ่ะยังมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า วัดมาลัย อาจารย์เคียงก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่า ข้อมูลที่บอกว่าวัดมาลัยเนี่ยมีหลักฐานยืนยันไว้ตรงไหนบ้าง
หลักฐานที่ยืนยันได้อย่างดีก็คือ รอยจารึกนะครับ หรือรอยแกะสลักไว้บนขือไม้ตะเคียนนะครับ ขือโบสถ์หลังเก่าของหลวงพ่อมา ซึ่งจะจารึกไว้บอกว่า พระอุโบสถวัดมาลัยนะครับ วงเล็บป่ามะม่วงนี้ พระครูวิมลปรีชา พร้อมด้วย พระประหลัดยิ้มนะครับ ผู้จัดการผูกพัทธสีมาพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด สร้างสำเร็จพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม
ทีนี้เรื่องราวของวัดป่ามะม่วงครับ ก็ยังไม่ได้จบอยู่ที่คำว่าวัดมาลัยเท่านั้น เพราะคนเฒ่าคนแก่หลายๆคนบอกว่า ก่อนที่จะชื่อวัดมาลัยเนี่ย วัดนี้มีชื่อว่าวัดมาลาย หมู่บ้านนี้มีชื่อว่าหมู่บ้านมาลาย หลายๆคนแอบหัวเราะทำไมมันเกี่ยวกับหมา เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้นะครับเขาบอกว่าเสือโคร่งก็ชุม เสือบอง เสือเก้า เสือแมว เสือแพ้วชุม แล้วตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยไอ้พวกเสือเหล่านี้มันแอบมากัดงัวกัดควายนะครับ ชาวบ้านก็เลยต้องแก้ปัญหาโดยการเลี้ยงหมาเยอะๆ เพื่อให้มันช่วยเตือนภัย คุณเยือนพีรพลนะครับเล่าให้อาจารย์เคียงฟังบอกว่า ตอนที่ชาวบ้านน่ะยกย้ายอพยพมาอยู่ในบริเวณนี้เนี่ย เวลาเขาสร้างบ้านเขาจะสร้างบ้านหันหลังนะครับ หันหน้าบ้านออกข้างนอกแล้วหันหลังชนกัน มีลักษณะเป็นวงกลม โดยปล่อยพื้นที่วงกลมตรงกลางน่ะเป็นแหล่งงัวแหล่งควาย แล้วล้อมรั้วด้านนอกหนึ่งชั้น ล้อมรั้วด้านด้านในอีกหนึ่งชั้น เอาวัวเอาควายมาไว้ในวงกลมชั้นใน เพื่อป้องกันเสือ แล้วเวลาออกไปทำมาหากินในตอนเช้า เขาจะออกไปในลักษณะเหมือนก็รูปพัดครับเหมือนนิ้วมือกลางๆอย่างเงี้ยอีบ้านในหลังนี้ออกไปทางทิศนี้อีบ้านในหลังนี้ออกไปทิศนี้ทิศนี้ทิศนี้ มีลักษณะแผลออกเป็นวงกลมเหมือนรูปพัดเลยครับเดี๋ยวอาจารย์เคียงจะให้ดูอะไรเป็นภาพถ่ายทางอากาศยืนยันชัดเจนว่าพื้นที่บริเวณบ้านป่าหมวงเนี่ยเขาทำมาหากินกันแปลกๆ ทีนี้เมื่อชาวบ้านเลี้ยงหมาเยอะ บางครั้งอดมั่งอิ่มมั่ง ก็เป็นเหตุให้หมาเนี่ยมาพึ่งบุญนะครับมาอาศัยหลมบุญของวัดก็กลายเป็นเหตุเห็นว่าวัดวัดนี้ มีหมาเยอะไปด้วยเป็นเหตุให้ชาวบ้านน่ะเรียกวัดนี้ว่าวัดมาลายทีนี้ นะครับเรื่องราวไม่ได้จบลงตรงที่ว่าวัดมาลายหมู่บ้านมาลายมีหมาเยอะเท่านั้น เพราะมีบางคนบอกว่าจริงๆแล้วเขาไม่เรียกว่าวัดมาลายแต่เขาเรียกว่าวัดมาไหลตะหัก เอ้าทำไมเรียกว่าวัดมาไหล เนื่องจากนะครับเวลาวัดป่ามะม่วงเนี่ยมีงานสงกรานต์ซึ่งจัดติดต่อกันมาเป็นเวลามากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับชาวบ้านชาวเมืองจากทั่วทิศทางนะครับที่ศรัทธาในวัดป่ามะม่วงจะมาทำบุญนะครับตั้งวันพุธวันสงกรานต์มาทำบุญกันที่วัดป่ามะม่วงเต็มไปหมด ข้าวของที่เอามาถวายพระน่ะเหลือกิน เป็นเหตุให้มันไปดึงดูดนะครับดึงดูดหมาจากหมู่บ้านอื่นๆที่อยู่รายรอบนะครับพอได้ยินเสียงกลองเสียงพิพาทวัดป่ามะม่วงดังเมื่อไรนะครับมาจากหมู่บ้านต่างๆที่อยู่รายรอบเนี่ย จะข้ามถุงข้ามถามาหากินที่วัดป่ามะม่วง ลักษณะของการเดินทางข้ามถุงเนี่ยมันมากันหลายตัวติดต่อกันไม่ขาดสายจนกระทั่งชาวบ้านบอกมันไหลเลือะเลือะกันมาเขาจึงเรียกว่าวัดมาไหลไปด้วยอีกชื่อหนึ่ง ที่นี่คนแก่คนบอกว่า มันไม่ใช่ไหลอย่างนั้นไอ้ที่เขาเรียกว่าวัดมาไหลเพราะว่าด้านตะวันออกของวัดป่ามะม่วงเนี่ยมันมีคลองเล็กๆอยู่ของนึง มันเป็นคลองที่นำน้ำจากถุงถุงทางด้านเหนือนะครับไหลไปทางถุงด้านใต้ครับถุงด้านเหนือเขาเรียกว่าถุงหนองตาตุนส่วนถุงด้านใต้เขาเรียกว่าถุงหนองยีโพน ทีนี้เนื่องจากเลี้ยงหมากันเยอะ เวลาหมาตาย ชาวบ้านก็มีวิธีการกำจัดซากหมาโดยง่ายๆนั่นคือทำไมครับจับซากหมาเนี่ยโยนลงคลองแล้วปล่อยให้มันไหลตามกระแสน้ำนะครับออกไปถุงหนองยีโพนทางทิศใต้วันวันวันน่ะหมาตายกันไม่รู้จะกี่สิบตัวนะแต่ละบ้านอ่ะ มันก็กลายเป็นเหตุให้คลองไอ้คลองนี้ ชาวบ้านเรียกกันว่าคลองหมาไหลไปด้วย พอมีวัดเกิดขึ้นข้างๆคลองก็เลยเรียกว่าวัดหมาไหล คนแก่คนต้องบอกว่าโอ้เพอเจอว่าพวกมึงนี่ จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ว่าเรียกว่าวัดมาลายไม่ได้เรียกว่าวัดมาไหลอย่างนั้น จริงๆเขาเรียกว่าวัดมาไหล ข้อมูลใหม่ไม่แกวัดมาไหลไหลยังไงครับ เขาบอกว่าเนื่องจากวัดมาไหลเนี่ย อุดมสมบูรณ์ไปด้วยลาภสักการะ ชาวบ้านศรัทธาเข้าของเต็มวัดเต็มวาจนเป็นเหตุให้โจรสี่ห้าคนมันคิดว่าในวัดจะต้องมีสมบัติมีของมีค่าเยอะแยะ มันแอบมาขโมยของในตอนกลางคืน แล้วปรากฏว่าไอ้โจรเหล่านี้มันรอบคอบอย่างยิ่ง เพราะมันเตรียมช้างมาด้วย เผื่อที่ลักของแล้วจะได้ขนของขึ้นหลังช้าง นะครับ สะดวกสบายไม่ต้องแบกไม่ต้องหามให้เหนื่อยนะครับ มันก็เลยเอาช้างมา แต่ปรากฏว่า ช้างที่พวกขโมยนำมาเนี่ย ไม่สามารถเข้าไปในบริเวณวัดได้เลย แค่ย่างเข้าเขตรั้ววัดเท่านั้นแหละครับ หมาซึ่งอยู่ในวัดเป็นร้อยๆตัวเนี่ย ต่างเห่าต่างส่งเสียงกันโชคไหลจนกระทั่งแม้แต่ช้างยังรำคาญ ขโมยยังรำคาญไม่กล้าเข้าไปลักของในวัดนะครับ ช้างก็หนีขโมยก็หนี เขาจึงเรียกว่าวัดหมาไหล ก็คือหมาไหลช้างหมาไหลขโมย ครับผมหลังจากที่ได้รับรู้เรื่องราวความเป็นมาของวัดป่ามะม่วงแล้ว เดี๋ยวต่อไปอาจารย์เคียงจะพานะครับ ทุกๆคนนะครับ ไปเดินชม สิ่งก่อสร้างโบราณสถานร้างที่มีอยู่ในวัดป่าหมวง ดูซิว่าภายในวัดป่าหมวงนะครับ ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณสี่สิบกว่าไร่เนี่ย มีของสำคัญอยู่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวอาจารย์เคียงจะพาไปดูนะครับ ซึ่งโบราณสถานที่เก่าที่สุดในวัดป่ามะม่วงนะครับ จะอยู่ในป่าด้านหลังของจันเคียง ซึ่งป่าละเมาะที่อยู่ด้านหลังของจันเคียงเนี่ย คนป่ามะม่วงจะเรียกว่าเกาะตะผอง เกาะตะปาน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ ว่าในเกาะตะผองกับเกาะตะปานมีอะไรอยู่ในนั้นสำหรับจุดที่อาจารย์เคียงยืนอยู่นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นซากโบราณสถานนะครับ ที่เก่าที่สุดในบริเวณวัดป่ามะม่วงเลยครับ ถูกทับถมจมดินมานะครับ เป็นร้อยๆปี หลายๆคนไม่เคยเข้ามาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่คนป่ามะม่วงแท้ๆที่เล่นอยู่แถวๆนี้นะครับ จะไม่รู้เลยว่าตรงนี้นะมีซากโบราณสถานอยู่ อย่างจันเคียงนะครับ ได้รับรู้เรื่องราวของโบราณสถานวัดป่าหมวงแห่งนี้นะครับ เพราะ แหม นะครับแหมของอาจารย์เคียงเป็นคนเล่าให้ฟัง แหมบอกว่าตอนที่เขายังเด็กๆเนี่ย เขายังมีโอกาสทันเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ พระพุทธรูปองค์น้อยนะครับ หนังอยู่บนโบราณสถานลางนี้ มันมีคนร้ายนะครับ คนร้ายมาลักมาลักขุดนะครับ ขุดบนเนินน่ะ มันดันเอาพระพุทธรูปซึ่งเป็นปูนปั้นลงไปข้างหลัง แล้วก็ขุดลงไปที่ใต้ฐานของพระพุทธรูปนะครับ ขุดลงไปเนี่ยเป็นบ่อลึกเลยครับ ลึกประมาณสามเมตรสี่เมตรได้เลย แต่แหมบอกว่า ปรากฏว่าไอ้พวกที่ขุดอยู่น่ะ มันบ้าอยู่ในหลุมเลยครับ มีเสียงกระซิบบอกว่าขุดต่อไปลูก ขุดต่อไปลูก กำลังจะถึงชุดของพระสังทองแล้ว เดี๋ยวจะเจอชุดพระสังทองจะได้ใสแล้วจะได้เหาะได้อะไรประมาณนั้น บางคนที่ไม่ได้อยู่ในหลุมนะครับ อยู่บนบนอยู่ข้างบนเนี่ยว่ายกอกแกกกอกแกกกอกแกกแล้วบอกว่าน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม คือลักษณะเหมือนมันว่ายน้ำแต่มันว่ายอยู่บนบกแหมเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆอ่ะเคยเห็นปรากฏการณ์อย่างนี้
นี่คือหลุมนะครับ ที่มีร่องรอยของการขุดค้นนะครับ
โบราณสถานนะครับที่เก่าแก่ที่สุดของวัดป่ามะม่วงอีกจุดหนึ่ง อยู่ทางด้านหลังของจันเคียงซึ่งคนบ้านป่ามะม่วงเนี่ยจะเรียกกันว่าเกาะพระพุทธคอหักหรือเกาะหลวงพ่อนาค จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรบอกว่า โบราณสถานนี้จุดนี้ของวัดป่ามะม่วงเนี่ยมีอายุย้อนหลังไปถึงสมัยอยุธยาตอนต้นร่วมสมัยสุโขทัยตอนปลายได้เลย โดยเฉพาะพระพุทธรูปคอหักซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อนาคนะครับเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น สมัยสุโขทัยตอนปลายเหมือนกับหลวงพ่อเงินวัดบ้านไกรนะครับละไม้คล้ายคลึงกับหลวงพ่อทองหรือหลวงพ่อเหมของวัดป่าแฝก ที่นี้หลายๆคนจะถามต่อไปว่า ทำไมหลวงพ่อนาคจึงมีชื่อคล้องจองก็หลวงพ่อเงินจึงมีชื่อคล้องจองก็หลวงพ่อทอง ชาวบ้านแถวนี้ก็จะเล่ากันเป็นตำนานบอกว่า เศรษฐีสามคนนะครับเศรษฐีสามพี่น้องสร้างวัดขึ้นมาสามวัด คนผีสร้างวัดป้าแฝก น้องคนรองต่อมาสร้างวัดบ้านไกร น้องคนเล็กสร้างวัดมาลัยป่ามะม่วง ฉะนั้นพระพุทธรูปที่อยู่ในวัดทั้งสามวัดนี้จึงเป็นพระพุทธรูปพี่น้องกัน หลวงพ่อทองผีใหญ่ หลวงพ่อเงินผีรอง หลวงพ่อนาคน้องเล็กแล้วเราไปดู หลวงพ่อนาคกันว่าหลวงพ่อนาคปัจจุบันเนี่ยยังมีสภาพเป็นอย่างไรบ้าง
ครับผมและนี่ก็คือสภาพของหลวงพ่อนาคนะครับในปัจจุบัน ซึ่งบริเวณนี้ชาวบ้านป่ามะม่วงเนี่ยจะเรียกกันว่าเกาะพระพุทธคอหักแล้วก็มีความเชื่อกันว่าเหตุที่หลวงพ่อนาคต้องกลายมาเป็นอย่างนี้ก็ด้วยฝีมือของพม่า
ทางวัดป่าแฝกวัดบ้านไกรแล้วก็วัดป่ามะม่วงนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่งเป็นชุมชนขนาดกลางนะครับมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นอย่างน้อยในสมัยกรุงธนบุรีนะครับ สองพันสามร้อยสิบแปด อาแซหุ่นกี้แม่ทัพพม่าได้กรีธาทัพนะครับ สามหมื่นกว่าคน เพื่อจะไปตีเมืองพิษณุโลก การกรีธาทัพของอาแซหุ่นกี้เนี่ยผ่านมาทางบ้านกงผ่านมาทางบ้านไกรปะแฝกแล้วก็ป่ามะม่วงด้วย ก็เป็นเหตุให้ชาวบ้านแถบนี้เนี่ย ลบหนีภัยสงครามกระจัดกระจายกันไป คนละทิศละทาง นับตั้งแต่ สองพันสามร้อยสิบแปด นะครับก็เป็นเหตุให้ วัดบ้านกงวัดปะแฝกวัดบ้านไกร รวมทั้งวัดป่ามะม่วงเนี่ย ต้องร้างลงไปในคราวนั้นนะครับเกือบทุกวัดเลย เพียงแต่ว่าหลังจากที่สงครามสงบเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์ ชาวบ้านที่แตกกระสานซ่านเซนกระจัดกระจายไปก็ย้อนกลับมาทนุบำรุงบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองอีกครั้งหนึ่ง นะครับ วัดบ้านกงวัดป้าแฝกวัดบ้านไกรวัดป่าหมวงก็กลับมาเป็นวัดที่มีชีวิตชีวาใหม่อีกครั้ง
เมื่อประมาณพศสองพันห้าร้อยห้า สิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ชาวบ้านป่ามะม่วง อาจารย์พร รวมทั้งอาจารย์เคียงนะครับปรึกษาหารือกันว่าเราน่าจะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์วิหาร รวมทั้งหลวงพ่อนาคของวัดป่ามะม่วงให้กลับฟื้นคืนองค์ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง คราวนั้นนะครับมีการปรึกษากันว่า ถ้าเราจะสร้างของใหม่ครอบของเก่าเลยดีมั้ยที่ประชุมบอกว่าถ้าทำอย่างนั้นนะมันจะเป็นการผิดกฎหมายไปหรือเปล่า นะครับผิดกฎหมายโบราณสถานนะครับกรมศิลปากรคงไม่อนุญาตแน่ ดังนั้นที่ประชุมจึงตกลงกันว่า ถ้าอย่างนั้น เราก็ไม่สร้างของใหม่ทับของเก่าแต่เราจะสร้างของใหม่ ขึ้นใกล้ๆของเก่าดีกว่านะครับ ก็เป็นเหตุให้นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ โครงการสร้างวิหารหลวงพ่อนาค โครงการสร้างหลวงพ่อนาครวมทั้งโครงการสร้างเจดีย์ดอกบัวตูมนะครับของวัดป่ามะม่วงจึงเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ แล้วตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ โครงการนั้นได้ลุดหน้านะครับสำเร็จลุล่วงไปทีละขั้นตอนนะครับอย่างเช่นภาพที่จะได้เห็นต่อไปนี้
และที่อยู่ด้านหลังของอาจารย์เคียงนะครับ ก็คือวิหารหลวงพ่อนาค ซึ่งทางวัดป่ามะม่วงนะครับ ได้ร่วมกันก่อสร้างขึ้นมาใหม่ หลังจากที่เคยปรึกษาหารือกันว่าเราจะสร้างของใหม่ทับของเก่าดีหรือไม่ แต่เนื่องจากเราสร้างไม่ได้ เราก็เลยสร้างของใหม่ใกล้ๆของเก่า นะครับ แล้วก็สำเร็จลุล่วงลงไปสวยงามอย่างที่เห็นในภาพ โดยในวิหารนะครับ ก็สร้างพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยขึ้นหนึ่งองค์ แล้วเราก็ใช้ชื่อแบบหลวงพ่อพระพุทธรูปคอหักโบราณนั่นคือหลวงพ่อนาคเหมือนกัน เดี๋ยวตามอาจารย์เคียงเข้าไปดูในวิหารนะครับ ว่าหลวงพ่อนาคซึ่งอยู่ในวิหารจะงามขนาดไหนครับผม